กลับมาที่รายการเส้นทางนักขายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงวิเคราะห์จุดขายครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เรียกได้ว่าพิเศษจริงๆครับสำหรับนักขายโดยเฉพาะเพราะว่าเรื่องของการพูดกับการขายเป็นเรื่องที่ต้องไปด้วยกันครับวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากนักพูดระดับประเทศนะครับเรียกว่าเป็นนักพูดระดับชาติอาจารย์ทินวัฒน์ มฤคพิทักษ์ขณะนี้ท่านอยู่กับเราในรายการแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับดรสุชัยครับ
ต้องกล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการ
ครับผมครับผม
อาจารย์ครับผมอยากถามอาจารย์นิดหนึ่งนะเริ่มต้นก็ต้องเริ่มเรื่องนี้ละเพราะว่าในโบราณเองเนี่ยสมัยก่อนทุกคนเองจะพูดกันและรู้จักกันดีว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทไม่ทราบว่าอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างสำหรับคำพังเพยแบบนี้
โอ้นี่มัน <coughs> คำพังเพยนี่ผมหากินอยู่
โอ้
คือที่มาเนี่ยเป็นหนังสือเรื่องวิวาพระสมุทร
ครับ ครับ
รัชกาลที่หกทรงนิพนธ์ว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทโบราณว่า
ครับ
หนังสือตรีมีปัญญาไม่เสียหลายถึงรู้มากไม่มีปากลำบากกายมีอุบายผู้ไม่เป็นเห็นป่วยการนะ
ครับ อ่า
คือท่านบอกโบราณว่าคือท่านท่านว่าเองก็เก่านะโบราณว่าท่านบวกเข้าไปเป็นร้อยร้อยปี
ครับ
แล้วก็ ท่านผู้หญิงสมโรจน์สวัสดิกุลวิยานักปราชญ์ภาษาไทยได้ได้มาสกัดเหลือเหลือสามวรรค
ครับ
บอกปากเป็นเด็กเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรี
ครับ
คนอื่นที่มาต่อทีหลังนี่ผิดนะนะ
อ่าผิดนะ
ผิดผิดพระประสงค์คือ
ครับ
หมายความว่าถ้าพูดดีเนี่ยเป็นชั้นเอก
ครับ
หนังสือเอ่อ เลขเลขคือความคิดความคิดอ่านดีได้แค่ชั้นโทเป็นพระรองนะแต่ถ้าเผื่อหนังสือดีเนี่ยก็คือความรู้ดีได้ชั้นตรี
ครับ ครับ ครับ
พูดง่ายๆอีกทางหนึ่งถ้าความรู้ดีความคิดอ่านก็ดีแต่ปากเสียเนี่ยไปไม่รอดในทางกลับกันความรู้ก็งั้นนะ
<laughs> ครับ
ความคิดแต่พอพูดดีเหลือเกินคนนี้ที่หนึ่งเลย
นำเสนอเก่งอ่า
เป็นเป็นชั้นเอกเป็น
ครับ
ผู้นำของหน่วยงานเป็นนายกเทศมนตรีเป็นประธานสภาเนี่ยคือคนพูดดี
ครับ
ความหมายที่ซ่อนอยู่ในวลี
ครับอาจารย์กำลังหมายความว่าทั้งอดีตและปัจจุบันก็ยังเชื่อยังใช้สุภาษิตอันนี้ได้อยู่
ผมว่าอีกหลายร้อยปี
อีกหลายร้อยปี
ไม่ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ จอห์นไนสมิธก็เคยบอกว่าเมกะเทรนนะบอกว่า
ครับ
ในที่สุดแล้วเนี่ยเทคโนโลยีอะไรก็สู้การพูดไม่ได้การพูดจะต้องเป็นเทคโนโลยีที่นำหน้าเสมอ
ครับ ครับ
ตลอดกาล
อ๋อ เมื่ออเมริกาในการเลือกประธานาธิบดีเนี่ยเมื่อทั้งสองยุคนะฮะตั้งแต่โอบามาเข้ามาเนี่ยโอบามาเข้ามาได้ก็เพราะเรื่องการพูด หลักๆเลยฮะปาฐกถาได้เก่งมาก
การพูดดีเบตของเขานี่เริ่มเป็นเรื่องเวลาตั้งแต่จอห์น
ครับ
เอฟ เคนเนดีสู้กับริชาร์ดนิกสัน
อ้าวสมัยก่อน
แล้วชนะแบบไม่น่าเชื่อเลยคือประสบการณ์เนี่ยก็ยังอ่อนด้อยกว่าแต่พอพอดีเบตชนะก็รู้เลยชนะแล้วชนะกันเท่าตัว
ครับ ครับ
ห้าสิบกับร้อยเลย
ครับอ่า
และจากนั้นมาถ้าถ้าคนไหนไม่กล้าดีเบตก็เชิญแพ้ไปเลย
อ๋อที่อาจารย์เคยบอกว่าอะไรนะฮะคนจะเป็นผู้นำถ้าไม่สามารถยืนพูดในที่ชุมชนได้
อ่า อย่าประทานผู้นำ
อาจารย์พูดอีกทีอาจารย์พูดอีกที
จงจำไว้ว่าถ้าท่านลุกขึ้นยืนพูดต่อหน้าฝูงชนไม่ได้อย่าปรารถนาเป็นผู้นำอันนี้ผมไม่ได้กล่าวเองนะอันนี้เป็นคำกล่าวของ
อ่า ครับครับ
หลวงจิวัฒการ
ครับ
ท่านเขียนไว้ว่าถ้าท่านลุกขึ้นยืนพูดต่อหน้าฝูงชนไม่ได้
ครับ
อย่าปรารถนาเป็นผู้นำ
ครับ
คือถ้า มันต้องพูดได้อะ
อา
อันนี้อันนี้ยกเว้นพวกวีลแชร์นะฮะ
ครับ <chuckles> ครับเออ
ไม่ไม่ต้องยืนก็ได้เข็นออกมาพูด
อา แต่ไงก็ต้องพูดได้เนาะ
ก็เป็นผู้นำ ต้องพูดได้ฮะฮะฮะ
ต้องพูดได้ ต้องพูดได้ ต้องพูดเป็นด้วย
ต้องพูดเป็นด้วย
เออ
คือมันต่างกันนี่พูดพูดได้มันก็ถ้าเราไม่ใบ้ก็พูดได้แต่พูดเป็นเนี่ยมันต้องฝึกฮะ
ครับ ครับ
คนทุกคนพูดได้หมดนะถ้าไม่ใบ้นะเล่นไก่ไม่สั้นแต่พูดเป็นคือพูดให้คนเชื่อพูดให้คนชอบพูดเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายพูดเรื่องง่ายเป็นเรื่องสนุก
ครับ ครับ ครับ
พูดให้คนท้อถอยกลายเป็นกำลังใจ
ครับ
พูดในสิ่งที่เป็นไม่ได้ให้เป็นไปได้อันนี้เขาเรียกพูดได้อันนี้ยากกว่า
อ๋อ เรียกได้ว่า คือคนฟังแล้วโดนเลยอะ คือโดนเลย
โดนเลย
โดนใจ กระแทกใจ
ไม่ใช่โดนไม่ใช่โดนไล่จากห้อง
คือ ไม่ใช่โดน กระแทกใจคือคนฟังนะครับคือสมมุติว่าคนพูดที่ดี
แต่อ่าโดน พูดพูดเป็น
ๆนะ บาง บางครั้งเองพูดนี่เราฟังแล้วเรา เราแบบคล้อยตาม แล้วเราอยากจะทำงาน
ฮะฮะ
คือเรียกได้ว่าเมื่อก่อนเราคิดว่าเราหัวแข็งเนี่ย เราฟังปุ๊บเรา
ฮะ
เราคล้อยตาม
ใช่ฮะ
นะ อาจารย์ผมถามนิดหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นเองเนี่ยการพูดกับในองค์กร ในระดับพลัง อ่า พนักงานเนี่ย อะ สมมุตินะพนักงานทั่ว ๆ ไปเนี่ย การพูดมีความสำคัญและมีความจำเป็นอย่างไรบ้าง
โดยบทบาทในองค์กรอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
คนที่พูดเก่งที่สุดคือผู้นำ
ครับ
เพราะว่าผู้ผู้นำคือผู้ที่ใช้เวลาในการคิดวางแผนแล้วก็สั่งการ
ครับ
ถ้าดีก็ยกย่องชมเชยไม่ดีก็มาตำหนิประเมินใหม่
ครับ
ฉะนั้นผู้ผู้นำระดับกลางจะทั้งพูดทั้งทำ
ครับ
บางอย่างมันต้องสั่งบางอย่างต้องลงไปทำเองแต่ถ้าระดับล่างเนี่ยทำตามสั่งอย่างเดียว
ครับ โอเค
นะอย่างที่ผมเคยพูดเป็นพูดเป็นลูกเล่นนะนะบอก
ครับ
หลับหลับตื่นตื่นหมื่นห้า
อา
เดินไปเดินมาห้าพัน
อ๋อ
ทำงานทั้งวันพันห้า
ครับ
หุบหุบอ้าอ้าห้าหมื่นนะ
อ๋อ
อันนี้คือประธานนะ
อา เดี๋ยวนี้เป็นร้อยล้านอาจารย์
เดี๋ยวนี้เป็นร้อยล้าน
ครับ
เพราะเพราะพระถ้าเกิดแล้วผู้บริหารต้องทำเองพูดเองทำเองมันเขาเรียกผู้บริหารสันดานเสมียนนะ
<chuckles> ครับ ครับ
ถ้าเป็นผู้บริหารจริงๆแล้วมันต้องทุ่มเททั้งหมดไปในการคิดวางแผนแล้วก็สั่งคนอื่นทำแทน
ครับ
ไม่ต้องไปเสียเวลาทำเอง
ครับ อาจารย์มีนักขายหลายคนนะครับ ก็ปัจจุบันก็ยังถามอยู่นะ
อ่า
แล้วก็เขียนจดหมายมาถามบ่อยมาก ถามว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์ ถามว่าพูดไม่ พูดไม่เก่งอะ เป็น เป็นนักขายได้ไหม คือหลายคนไม่ ณ เรียกได้ว่า ณ วันนี้เองเนี่ย ใจอยาก
ฮะ
ใจอะมาแล้ว ใจอยากมาเป็น เป็นนักขายเนี่ย แต่ติดปัญหาอยู่อย่างเดียวว่า ก็คือว่าไม่ได้เป็นคนช่างพูด
อืมอันนี้ต้อง ต้องต้องปรับเลยผมว่า หล่อหรือสวยก็มีความหมายแต่ถ้าถ้าพูดไม่เป็นแล้วผมว่าขายยาก
ครับ อืม
เปิด การขายก็ยาก ตอบก็ยาก
ครับ
ปิดยิ่งยากใหญ่
บางคนหน้าตาดีนะพูดจานี่ไม่น่าฟังเลยอะ
อ่า
คือพูดปุ๊บไม่อยากซื้อเลย
ฮ่าฮ่า
เห็นสินค้าปุ๊บไม่อยากได้
อ่าใช่มันมันต้องมันต้องพูด เพราะว่า ผมเคยพูดอย่างนี้ การขายทุกอย่างต้องพูด
ครับ
ผมจะเว้นให้แค่สองสามอย่างคือยาบ้า
ครับ อย่ามา <chuckles>
ตั๋วทางด่วน
ครับ
แล้วก็อีกอีกอย่างอุปกรณ์เสริมบางอย่างมันไม่ต้องพูดมันรู้กันเอาเหรียญเคาะแก๊กๆก็หยิบให้แล้ว
ครับ อา
แต่นั้นมันต้องพูดมันต้องมีการพูดประกอบไปด้วยแล้วการพูดที่ดีก็คือทำให้
ครับ
มุ่งไปสู่จุดมุ่งหมายคือการสรุปการขายเร็วขึ้น
ครับ
อันนี้ต้องฝึกหมดนะฮะ
ต้องฝึกหมดใช่ไหมครับ?
เรามีคอร์สพวกนี้อยู่เพราะทั้งการฝึกพูดทั่วไปและการฝึกพูดเพื่อขาย
อ๋อ ครับ
Sales Talk Technique ขายดีมากฮะ
อ๋อ ครับ
ฝึกพูดทั่วไปเนี่ยผมก็ทำมาจนถึงวันนี้คือสี่สิบเอ็ดวันกับสิบแปด สี่สิบเอ็ดปีกับสิบแปดวัน
ครับ
หนึ่งสิงหาหนึ่งห้า
อา
ผมเพิ่งฉลองไปเมื่อเมื่อวันที่หนึ่งสิงหานี่ฉลองสี่สิบเอ็ด
ครับ
ปี
อืม
แล้วก็วันนี้ก็ไปเปิดรุ่นที่ห้า แปดร้อยห้าสิบเอ็ด มา
อื้อฮือ
เพิ่งปิดเมื่อกี้ปิดแล้วก็มานี่
ครับ ครับ
เนี่ยอาจารย์
ไหนอาจารย์ดูรูปหน่อย
ขออนุญาตอันนี้ทำเป็นเป็น
อ่า
in-house ให้กับบริษัท
ครับเดี๋ยวผมถือให้อาจารย์
ศรีสวัสดิ์
ศรีสวัสดิ์ Power หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
พาวเวอร์ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
อ๋อ
บริษัทมหาชนนะฮะอันนี้เป็นรุ่นที่สองเขาแต่เป็นรุ่นที่
ครับ ครับ
แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ของผม
ครับ
ผมเปิดเปิดหลักสูตรอย่างนี้ในกรุงเทพมา ห้าร้อยหกสิบ รุ่น
ครับ
แล้วก็แบบนี้อีก สองร้อยเก้าสิบเอ็ด รุ่นเป็นเรียกเป็นเป็นหลักสูตรเฉพาะองค์กรหรือ in-house หรือต่างจังหวัด
อ่าฮะ
แล้วก็เปิดไปแล้วก็ ห้าหมื่นกว่าคนที่จบไปฮะ
ครับ
นี่เป็นปีที่ สี่สิบเอ็ด ของผมนะฮะ ก็ยังทำอยู่
อืม ครับ
เปิดอยู่ทุกเดือนนะ
ครับ
ฮะ
อาจารย์นี้เน้นเพื่อพูดเลยใช่ไหมอาจารย์ พูดเลยใช่ไหม
พูดแล้วก็บุคลิกภาพ
คือ พูดแล้วก็บุคลิกภาพด้วยอ๋อ
ครับผมฮะ แล้วก็สามวันจบอาจารย์
ครับ
เร็วบางคนบอกโอ้โหปีกี่เดือนสามวันจบ
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จบเลย
อาจารย์อย่างนี้ผมถามนิดหนึ่ง เมื่อกี้ผมถามไปเรื่องเกี่ยวกับนักขายที่เกี่ยวกับการพูด
ฮะ ฮะ
ถ้าอย่างนี้เองเนี่ยใครบ้าง ใครเหมาะในการที่จะมาเรียนเรื่องการพูดบ้าง
ขายนี่ตั้งแต่ผู้จัดการก็ต้องมาแล้ว
อ่า
เผื่อเขาจะเรียนคนเดียวแล้วไปสอนลูกน้องต่อ
ครับ
หรือถ้าเขาจะเบาแรงผ่อนแรงก็คือส่งเซลล์มาเรียน
ครับ
ก็นี่ก็ที่ผมเปิดแต่ละรุ่นเกือบครึ่งห้องอะเป็นเซลล์
ครับ
เซลล์ต่างๆนะฮะคือขายตรงขายประกันก็มาหมดนะฮะ
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้ก็พวก consumer product ก็มาเยอะ
ครับ
เพราะมันมันต้องใช้อะการ present ตัว present สินค้า present อะไรโถมันมันตายกันคนเรามันตายตรง present เนี่ยนะครับ
ครับ
ของดีแต่พูดไม่ดีไปไม่ได้
อืม
เดลคาร์เนกี้อาจารย์ผมบอกว่าเรื่องที่ท่านพูดไม่สำคัญเสมอเหมือนวิธีที่ท่านพูด What you say is not more important than how you say
อืม
คือคุณพูดดีมันมันยิ่งกว่าที่คุณพูดอะไร
อ่า
มันลีลา
มากกว่าเนื้อหาอีก เอาว่าอย่างนี้ครับมากกว่าเนื้อหา
มากกว่านั้น
ก็คือกระบวนการในการพูดเนี่ยการพูดอย่างไรเนี่ยก็จะสามารถทำให้เกิดมีสีสันมากกว่าเนื้อหา
สไตล์ ครับ ฮะ ฮะ ใช่ครับ
คือถึงแม้ว่าเนื้อหาบางอย่างเนี่ยนะฮะ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ ไม่ ไม่น้ำ มี ไม่มีน้ำหนักมาก แต่การพูดนี่ทำให้เกิดสีสัน
ฮะ ครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
เนื้อหามันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ว่าสไตล์มันก็ต้องมี
ครับ สไตล์รูปแบบ
บางเรื่องเดียวกันบางคนพูดน่าฟังบางคนพูดแล้วจืดชืด
อ๋อ
บางคนพูดแล้วคนเดินหนีมันมันอยู่ที่วิธีพูดซึ่งอันนี้ต้องฝึกเท่านั้น
อืม ต้องฝึกเท่านั้น
ไม่มีพรสวรรค์มาเกี่ยวข้องเลย
อ่านเองได้ไหมอาจารย์ ผม
อ่านเอง
สมมตินั้นนั่งอ่านแล้วบอกเฮ้ยพูดมันอย่างนี้อย่างนี้ อาจารย์ว่า
มัน
ประสบความสำเร็จไหม
ก็คงได้ได้ความรู้บ้างมันมันก็เหมือนฝึกว่ายน้ำขอบบ่อฮะ
อ๋อ
มันมัน
มานั่งอ่านวิธีการว่ายน้ำเราควรจะว่ายน้ำยังไง ยกมือซ้ายเอามือขวา
เออ เออแล้วพอลงไปก็จม
ก็จมแน่นอนใช่ไหม
สำลักน้ำแน่นอน
อ่า
แล้วของพวกนี้ต้องฝึกก่อนด้วยก่อนจะใช้จริง
ครับ
อย่ามาฝึกดับเพลิงเมื่อไฟไหม้แล้ว
ครับ
อย่ามาฝึกว่ายน้ำเมื่อเรือล่ม
วัวหายและลำพองไม่ได้
เออมัน
เออ
ฝึกพูดมันต้องฝึกก่อนเลยนะ
ครับครับ อันนี้คือก้าวแรกของการเป็นนักขายเลยเนาะ
ใช่ครับนะ
เพราะว่าบางครั้งเองเนี่ยเอ่อออเดอร์หลุดไปแล้วเนี่ยจะกลับไปขอใหม่ไม่ได้นะ
ฮะ ฮะ
กลับไปบอกลูกค้าว่าอ่ะผมผมพูดไปแล้วพี่ <chuckles> ผมผมพูดไปแล้วพี่คราวเนี้ย
เสียความรู้สึกมัน มัน
<chuckles> พี่ตัดสินใจซื้อใหม่
มันต้องมันต้องม้วนเดียวจบอ่ะ
ต้องม้วนเดียวจบนะ
มันตั้งแต่วางแผนไปหาลูกค้ารายนี้
ครับ
การบ้านเกี่ยวกับตัวเขาแล้วแล้วจะเปิดฉากยังไงให้เขาสนใจทันที
ครับ ครับ ฮะ
แล้วนำเสนอเข้าประเด็นแล้ว ตอบโต้ต่างๆดีแล้วจบดี
ครับอาจารย์มีมีหลายคนบอกว่าการเป็นเซลล์เนี่ยนักขายเนี่ยเวลาเข้าไปหาลูกค้าเนี่ยบางครั้งมีแค่โอกาสแค่ครั้งเดียว
ใช่ใช่
อาจารย์อาจารย์ว่าข้อเท็จจริงเป็นไงบ้าง
จริง ครั้งเดียวถ้าประทับใจก็ก็ได้ไปเลยถ้าไม่ประทับใจมาอีกทีไม่ให้พบแล้ว
อา
ยิ่งลูกค้าที่เขามี งานเยอะเขาคนสำคัญคนจะมาหาเขาแต่ละคนก็ต้องกรองแล้วกรองอีก
ครับ อะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเผื่อเข้ามาแล้วทำเขาเสียเวลาเขาก็เบื่อ
อะฮะ
ถ้าคนนี้โทรมาไม่ต้อง ไม่ต้องรับนะไม่ว่าง
อืม
มันหนเดียวจริงๆฮะ
อะฮะ
ก็เหมือนเหมือนมีลูก
ครับ
หนเดียว
อ๋อ เพราะนั่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพูดนี่ก็กลายเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าเกิดว่าเอ่อไม่สามารถที่จะพูดได้เนี่ยบางครั้งก็ไม่สามารถที่จะได้ใจลูกค้า
ฮะฮะ
อย่างงี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เอออาจารย์แล้วตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติคนฝึกการพูดเนี่ยมันจะเป็นขั้นเป็นตอนไหมหรือว่าเอ่อ แต่หลายคนก็บอกว่าพูดยังไงก็พูดได้ลักษณะงั้นครับ
<laughs> อย่างเงี้ย ชวนทะเลาะกับผมเลยนะ
อ๋อ
บางคนบอกไม่เห็นต้องฝึก
ใช่
พูดตรงๆไม่ดีเหรอ
อืม
ไอ้พูดตรงๆกับพูดปากเสียเนี่ยมีเส้นแบ่งบางๆนิดเดียว
ครับ
ผิดนิดนึงก็ปากเสียเลย
ครับ
มันมันพูดได้แต่ว่ามันมันต้องพูดเป็นไงมันต้องมีต้องต้องรู้หลักการพูดมีเทคนิคมีจิตวิทยาอย่างน้อยต้องมีสติว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูด
ครับ ครับ ครับ
ต้องคิดก่อนพูดเนี่ยนะอันนี้ยากมากนะ
อืม ครับ
ก่อนมันจะ เข้าไปอยู่เป็นจิตสำนึกเนี่ยยากมาก
อาจารย์เชื่อไหมนักขายหลายคนก็บอกว่าอ้าวก็โกหกไม่เป็นน่ะก็เป็นนักขายเป็นเซลล์จะโกหกได้ไงมีอะไรก็บอกความตรงๆกับเขาพูดจริงๆกับลูกค้าอาจารย์มีความคิดเห็นยังไง
นักขายไม่ได้โกหกเก่งนักขายเป็นผู้เลือกพูดความจริงอย่างฉลาด
อา
คือถ้ามันจริงแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่พูดก็เก็บไว้
อา
พูดความจริงอย่างฉลาด
ครับ
เกี่ยวกับตัวสินค้าเกี่ยวกับเงื่อนไข
ครับ
ในเมื่อมันบางอย่างมันมันจริงแต่ไม่ดีไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่พูดก็เก็บไว้ไม่มีใครเขาว่าอะไร
ครับ ครับอาจารย์แล้วงี้เอ่อนักขายเนี่ยจะใช้การพูดเนี่ยช่วงไหนมากที่สุด คือคือในการคุยกับลูกค้าตั้งแต่การเปิดการขายดำเนินการขายการนำเสนอสินค้าจนทั้งปิดการขาย
มันมันมันมีหกขั้นน่ะ
อา
สามขั้นแรกไม่ใช้
ครับ
สามขั้นแรกคือหาหารายชื่อผู้มุ่งหวัง
อ่า prospecting หากลุ่มเป้าหมายเตรียมตัวอา
เตรียมตัว นัดเนี่ยนัดก็ถือว่ายังไม่ได้พูดอะไร
ครับ อ่า
ตั้งแต่พบแล้ว presentation
Presentation โอเค
demonstration นะนะฮะ
โอเค
ตอบข้อโต้แย้งจนกระทั่งปิดการขาย
อา
สามอันหลังนี่พูด พูดยาวต่อกันไปเลย
อา
แล้วไอ้ไอ้สามขั้นแรกนะอาจจะเตรียมเป็นเดือนเป็นปีก็ได้
อาเตรียมตัว
แต่ไอ้สามขั้นหลังเนี่ยนะมันจบภายในสิบนาทีสิบห้านาทีนะ
อา
นะการนำเสนอการ demonstration การสาธิตแล้วการตอบข้อโต้แย้ง
ครับๆ
ไม่ใช่เอาชนะนะฮะตำราขายเมื่อก่อนบอกเอาชนะเอาชนะได้ไงมัน
ครับ ไม่ชนะอาจารย์
มันตอบข้อโต้แย้งหรือ handle มันให้มันผ่านไป
อ่า อ่า objection เนาะอ่า
ให้มันให้มันหายไปอ่ะคือไม่อย่าไปเอาชนะ
อ่า ครับ ให้มันเจือจางไป
ลูกค้าลูกค้าไม่ชอบไม่ชอบไปเอาชนะ
เอาว่างั้นนะให้มัน ใช่ใช่
แล้วก็สรุปการขายให้ได้
อ่า
ไอ้สามข้อนี้มันอาจจะรวดเดียวจบสิบนาทีห้านาที
อืมฮึ
เทียบกับการเตรียมตัวเป็นเดือนเป็นปีไม่ได้
ครับ แต่บางคนบอกว่าตอนเตรียมตัวก็พูดนะฮะ พูดกับตัวเองฮะ จะทำไงดีวะ
<laughs> เออ
จะ จะทำยังไงดี เขาเรียก เขาเรียก
ค่ะ
พูดกับตัวเองตลอดเวลา
บางคนก็บอกว่าเริ่มตั้งแต่นัดมันก็ต้องพูดดีแล้ว
อ่า ใช่
เมื่อไหร่ว่างลูกค้าจะไม่ว่างเลย
ผมสังเกตบางคนนะ เวลานัดนะ เอ่อ ลูกค้ารับนัดตลอด
มา
คือเหมือนมีปิยวาจาอาจารย์ เหมือนกับมีสีผึ้งมาทาที่ริมฝีปาก อันนี้อาจารย์เห็นด้วยไหมฮะ กับบางคนเองเนี่ยโทรไปหาลูกค้าอย่าง อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย ลูกค้าก็ปฏิเสธ คนแล้วคนเล่า
ผมว่า มันอยู่ที่ประโยคประโยคขอพบนะฮะ
ครับ
ขอโทษครับเมื่อไหร่คุณว่างเนี่ยก็จะไม่ว่าง
อ่า
แต่ถ้าบอกผมมาพบท่านวันจันทร์หรือวันอังคารดีครับ
ครับ
เออวันจันทร์งั้นช่วงนะวันอังคารก็แล้วกันถ้าวันอังคารจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายดีครับคือ
อ่า ครับ
either or ให้เลือกเอาอันหนึ่งเขาต้องเลือกอันหนึ่งอ่ะ
ครับ อ่า
อันนี้จะรับนัดได้
ครับ อาจารย์มีความคิดเห็นไงกับ เอ่อ การพูดในสมัยก่อนนะฮะ ต้อง เพราะอาจารย์คร่ำหวอดเนี่ยนะฮะ เอ่อ สถาบันก็ แปดร้อย กว่ารุ่นแล้วอาจารย์ ในสมัยก่อนนะครับ โอ้โห มาสมัยก่อนจนกระทั่งปัจจุบันนะฮะ อาจารย์มองเห็นความแตกต่างไหมฮะ ในแวดวงการขาย
คนรุ่นก่อนเนี่ยนิ่ง
นิ่งฮะ
นิ่งนิ่งพูดไปสองไพเบี้ย
อืม อ่า นิ่งเสีย
นิ่งเสียตำลึงทอง
ตำลึงทอง
<coughs> แต่ผมเนี่ยมาถอดความจนกระทั่งคนเข้าใจว่าไอ้พูดไปสองไพก็สองสลึงนะ
อ่า
นิ่งสองหลึงก็อดเสียตำลึงทอง
อ่า
ก็พูดสิ
ครับ
พูดก็ได้สองไพก็ยังดีแล้วนิ่งให้มันเสียทำไม
ครับ อ่า
แล้วสังคมไทยเนี่ย ถูกถูกกล่าวหาถูกโจมตีถูกใส่ใบสีถ้านิ่งก็บอกเฮ้ยสงสัยจริงว่ะ
อ่า
ไม่เถียงสักคำมันนิ่ง
อ๋อ ใช่
ต้องแย้งทันทีเลย
อ่า ตอบโต้ ตอบโต้
ผิดถูกไงยันไว้ก่อน
ครับ
ในทางกฎหมายเขาเรียกว่าชิงเป็นโจทย์
อ่า
แล้วยันกันไว้
อ่า
คนฟังอ๋อเขาเขาฟ้องกันอยู่เอาเอาไว้ให้ตัดสินก่อน
อ่าอ่า อ่า อ่า
ยังไม่เชื่อแต่ถ้าไอ้นั่นนิ่งไปจริงแล้วไม่เถียงสักคำ
อ่า อ่า
นั้นคนที่นิ่งจะเสียเปรียบสังคม
ปัจจุบันฮะ
อืม
อ่า
คนที่สู้ อันนี้ก็เป็นทำให้เราก็เป็นเหยื่อของคนฉลาดคนกระล่อนด้วยนะ
ครับ
บางทีมันผิดจริงๆอ่ะ
ครับ
แต่มันแกล้งฟ้องแย้ง
อ่า
นะฮะอย่างไรก็ตามจะเห็นว่าคนพูดมันได้เปรียบไง
ครับ
คนที่ทำงานต่อชีวิตแล้วไม่พูดเลยเนี่ยเสียเปรียบแล้วกว่าจะรู้ก็เกษียณแล้วเนี่ย
ครับ
มันแก้อะไรไม่ทันนะ
อ่า
รู้งี้พูดซะก็เด็กคุณมาพูดเลยป่านนี้
ไม่ได้เลยไม่ประโยชน์เลย
อีกสองอีกสองเดือนจะเกษียณแล้วคุณต้อง
อ่า อันนี้วัววัวหายและล้อมคอก
ถึงบอกว่าใช่ถึงบอกว่าต้องอย่าไปฝึกว่ายน้ำเมื่อเรือล่มดิ
อ่า
คุณต้องฝึกก่อนนี่คนคนที่มาฝึกกับผมนี่ก็เป็นวัยทำงานบางทีก็เพิ่งจบ
ต้องฝึกก่อน อืม อืม
บางทีก่อนจบพ่อแม่ก็ส่งมาเรียนเลย
ครับ
คุณพ่อแม่เคยเรียนไปแล้วก็
ครับ
เห็นผลก็ส่งมาเรียน
อืม อือฮึ อาจารย์แล้วเทคนิค เทคนิค เทคนิค อ่ะ สมมติผมให้อาจารย์ยกตัวอย่างเทคนิค สมมติถ้าจะปิดการขายหรือเวลาเข้าไปหาลูกค้าเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่เด็ดนะฮะ
ที่เด็ดที่สุดที่ผมเรียนมาก็คือการทดลองสรุป
อ่า
trial closing
อ่า
คืออย่าถามว่าตกลงรับหรือไม่รับ
ครับ
คำนี้ไม่ดีคำนี้ทำให้ลูกค้า พังะแล้วอาจจะ
ผงะ แล้วก็ปฏิเสธ เฮ้ยทำไมเร่งเกินไปน่ะ
อาจจะปฏิเสธ ต้องบอกว่าเอา
รวบรัด
เอากล่องนี้เลยไหมครับ
ครับ อา
เอาสีนี้เลยไหมครับ
ครับ
ไอ้ที่คุณที่สินค้า demo เนี่ยของใหม่นะแกะกล่องนะ
ครับๆครับ
ถ้าคุณชอบก็เอาไปใช้เลยไหมครับ
อา
อันนี้ลูกค้าเอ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 าก็คือจบเลย
อาตก ตกลงเลยไหมครับ?
ตกตกลงเลยแล้วแล้วไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะตกลงซื้อแน่นะจะบ้าเลยซื้อแน่พอเขาบอกโอเคก็โอเคก็ห่อเลยดิ
อา อา อา
อันนี้คือการทดลองสรุปซึ่งจะทำให้ร่นเวลาในการโต้เถียงไปเยอะ
ครับ ถ้าในแวดวงประกันก็ เอ่อ พรุ่งนี้ผมเอากำ กรมธรรม์มาส่งเลยดีไหมครับ
เออเออดีไหมครับดีไหมครับ
อา เอ่อ อย่างงี้ได้ไหมครับ?
บอกเออพรุ่งนี้ผมไม่อยู่นะมามาลืนกันแล้วกันอันนี้คือจบเลย
อา อา จบเลยงั้นปิดอันนี้ปิดเลยนะครับ
เป็น เป็นการจบแบบทดลองสรุป
ถ้าลูกค้าบอก "เฮ้ย ใจเย็น ทำไมรีบจัง"
อ่า
อา อันนี้ส่วนยัง ยังต้องย้อนกลับมาตั้งต้นใหม่
อ่าครับก็มันก็เสียเวลาหน่อย
อา ครับ
แต่ ระหว่างทางมันรู้แล้วว่าจะเอาไม่เอามัน
ดูแลมีสัญญาณแล้วใช่ไหมครับ?
มันมันคงไม่ กลับลำร้อยแปดสิบองศาอย่างนั้นนะนะ
อา เขา เขาก็ถ้าเป็นจีบสาวก็มีส่งมือให้จงให้จับ ก็เริ่มมีสัญญาณแล้วอา
จับแล้วจับจับไปถึงไหนแล้วแหมเพิ่งจะมาปฏิเสธว่าจะมาแตะต้องตัวฉัน
อา เฮ้ยทำไม อา ไม่ได้ อย่างงี้ไม่ได้ มัน ครับ อาจารย์ <chuckles> นะ มันมีสัญญาณที่จะส่งบอกมาเป็นระยะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ๆ ถ้าเป็นนักขายที่เป็นมืออาชีพนะครับ
มืออาชีพเขาสังเกตออกนะมัน
เออ ครับ
มันส่งสัญญาณนะ
ครับ
ไม่มีร่องรอย
อะฮะๆ
แต่นี่ต้องประสบการณ์เยอะนะประสบการณ์เยอะนี่
ครับ
เดี๋ยวนี้คนที่ขายเก่ง แทบไม่พูดเลย
ๆ ครับ
ยุให้ลูกค้าพูด
อ้อ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จละ
ครับ อา
ลูกค้าพูดมากกว่าคนขายอ่ะ
อ้อ ครับ
ยุให้พูดแล้วลงท้ายยอมง่ายๆเลยอ่ะ
อาแต่อันนี้ก็ต้องใช้ทักษะเหมือนกันนะ
ก็ทักษะ
ทักษะในการยุ ยุให้พูดอะ
ยุให้พูด
คือบางทีก็ต้องใช้ทักษะพอสมควรนะในการที่จะเกา
ต้อง ต้อง
ๆ หน่อยนะ
ต้องรู้จุดจุดไอจุดจูงใจ
อา
เอ่อ incentive
อา ให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย เอาละ เขาถึงเวลาที่เขาต้องพูด เขามีความมั่นใจในการที่จะต้องถ่ายทอดให้ฟัง
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม ดีครับอาจารย์ เอ่อ อาจารย์มองว่าการพูดเนี่ย นอกจากการขาย ก นอกจาก เอ่อ เรื่องของพนักงานแล้วนะครับ ผู้จัดการน่ะ หรือผู้จัดการฝ่ายขายเนี่ย
ก็
จำเป็นต้องเรียนพูด หรือว่าจำเป็นต้องพูดเก่งเหมือน เหมือนนักขายไหม?
ไม่มันไม่ได้ใช้ทักษะตรง เจอลูกค้ามากเท่ากับนักขายแต่ว่า
ครับ
ก็ต้องดูแลอบรม supervise ลูกน้องตัวเอง
ครับ อืม
ผมถึงบอกว่าถ้าอยู่ตรงกลางก็ทั้งพูดทั้งทำเท่าๆกัน
ครับ
แต่ถ้าถ้าเป็นผู้นำพูดมากกว่าแต่บังเอิญถ้าอาชีพขายเนี่ยมันเริ่มขายก็ต้องพูดแล้วอ่ะ
ครับ อืม
มันมีอาชีพที่เริ่มเป็นผู้น้อยก็ต้องพูดเลยเช่นครู
ครับ
นักขายโฆษกมันต้องพูดเลยแต่ถ้าเฉลี่ยทุกอาชีพรวมๆกันแล้ว
ครับ
คนที่อยู่สูงสุดน่ะจะพูดมากกว่าคนที่อยู่ตรงกลางและตอนข้างล่าง
อืม
ข้างล่าง พูดใช้แรงงานเนี่ยไม่ต้องพูดเลย
ครับ
ขอประทานโทษอ่ะคนคนใช้ในบ้านนะนะฮะนี่ผมไม่ได้ไปเหยียดไม่ต้องพูดเลย
ครับ ครับ
นายจะชอบมาโอ้ยเด็กคนนี้ดี
อา
ไม่พูดเลย
ครับ ทำเก่งๆล้างชามล้างจานเก่ง
ก็มีหน้าที่ทำ คนใช้แม่บ้านคนไหนที่พูดเก่งเหลือเกินพูดจ้อไปหมดนะ
ๆครับเจ๊าะๆ
ไม่ถึงเดือนนะออก
อา
พอพอเราออกออกจากบ้านมาเขาเปิดประตูเข้ามาประชุมทอดกฐินในบ้านเราอ่ะเขาเป็นหัวหน้าหัวหน้าแก๊ง
อ๋อ
<laughs> ในหมู่บ้านนี้เลย
ครับๆเออ
เดี๋ยวก็ไปหมดอ่ะน้ำอัดลมเท่าไหร่เท่าไหร่ขนมากินหมด
อ๋อ
เดือนหนึ่งก็ไปแล้วล่ะเพราะพูดเก่งเหลือเกินมันพูดพูดเก่งมันเหมาะสำหรับระดับผู้นำระดับสูงระดับกลาง
ครับ ครับ หรือระดับพนักงานเนาะ
ฮะระดับพนักงานถ้าเป็นอาชีพขายมันต้องเริ่มก็พูดแล้วอ่ะ
อา ครับ อาจารย์มองเรื่องการเปิดการค้าเสรีเนี่ยกับการพูดเนี่ยครับ เอ่อ ยังสำคัญสำหรับคนไทยไหมครับ เพราะอีกไม่นานจะเปิดการค้าเสรีอีก
โอ้แน่นอน
หนึ่ง ปี เอ่อ ห้าหก เดือนเนี่ยครับ
นั่นหมายถึงการค้าซีหรือ เอ ซี
เอ อี ซี เนี่ยแหละครับ เอ อีซี
โอ้โหเนี่ยคนไหนพูดเก่งกว่าได้เปรียบเลยก็แล้วกันนะ
เนี่ย เราเราคนไทยเรา present ไม่ค่อยเก่งอะพูดตรง ๆ อะ คือรายงานนายก็ไม่ค่อยเป็นอะ
เนี่ยต้องต้องมาเรียงกันใหม่เราเรื่องนี้เราแพ้เขาเลยนะ
ครับ
การ present เนี่ยสิงคโปร์เก่งที่สุด
อาสิงคโปร์เก่ง
ตอนนี้นะถ้าเอาในเอเชียนะ
ครับ
มาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียเก่งที่สุดในในมาถึงตรงเราเราก็เริ่มแย่แล้ว
ครับ อะฮะ
เราเราอะไรอะไรไม่ดีไม่ดีเนี่ยเราอยู่ข้างหน้าเขาอะไรแย่ๆอยู่บ๊วยฮะ
ครับ <chuckles> ครับๆ
พูดงี้แล้วกันเดี๋ยวจะไปวิจารณ์เดี๋ยวจะตรงกับหน่วยงานเขา
อาๆๆ ครับๆ
อะไรที่แย่ๆเราบ๊วยหมดเลย
อะฮะๆ
บ๊วยก็เกือบบ๊วย
ครับ
แต่อะไรที่มันดีๆนะต้นอะไรแย่ๆอยู่อยู่นำนำหน้า
ๆ ครับ ครับ ๆ อะฮะ
สิ่งแวดล้อมแย่สุด
อา
คอร์รัปชันสุดเลยอยู่ข้างหน้าหมด
อา อา ควันควันพิษเยอะ
แต่ เออควันพิษเยอะมลพิษเยอะแต่ถ้าอะไรที่มันดีๆเช่นภาษาอังกฤษคำนวณ
อา ม ไม่มีเลย
แพ้เลยแพ้คำนวณก็แพ้เวียดนามภาษาอังกฤษแพ้พม่า
ลำบาก เออ ครับ
แล้วเราก็อ้างว่าเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้น
ครับ
ฝรั่ง
อะฮะ
แล้วทำไมไม่ไปไม่พูดพม่าเก่งบ้างอะ
อา
พม่าเคยปกครองเรานี่ พูดอย่างนี้ปากเสียไหม
<chuckles> อา พูดถึง พูดถึงการเปิดค้าเสรี ถ้าเกิดว่า เอ่อ คนต่างชาติเข้ามาทำงานกันมากขึ้นเนี่ย การ present อาจจะมีผลมากในการทำงาน
อ่า
ต่อผลงานแล้วก็บทบาทหรือการทำงานของเรานะครับ
ใช่ใช่ อ่า
เออ อาจารย์ครับ ถ้างั้นเองเนี่ย เอ่อ อยากให้อาจารย์เล่านิดนึงว่าหลักสูตรที่อาจารย์จะจัดเนี่ยมีเมื่อไหร่ แล้วก็ เอ่อ ต้องยังไงบ้าง ติดต่อยังไงบ้าง คุยยังไงบ้าง
อืม แต่หลักสูตรของผมเรียกชื่อว่าการพัฒนาบุคลิกภาพและศิลปะการพูดนะฮะ
โอ้ ครับ
เราเรียนสามวัน
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
เรียนตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงครึ่ง
ครับ
เดี๋ยวนี้ใช้โรงแรมแอมบาสเดอร์ตรงสถานีรถไฟนานานะฮะ
โอ้สะดวกมาก
อ่าแล้วก็เรียนเรียนสามวันจบเสาร์อาทิตย์โดยเรามีเป็นคณะสอน
ครับ
เรารับไม่เกินยี่สิบห้าคนต่อรุ่นนะฮะ
ครับ
ยี่สิบห้าคนต่อรุ่นแล้วก็พอพอเต็มก็ปิดเลยปิดแล้วก็เสร็จเหลือก็ไปเปิดรุ่นหน้ามาผมเปิดทุกเดือนไง
ครับ
เปิดไปเรื่อย
อือฮึ
ก็สมัครได้ตามเบอร์นี้นะฮะ
ครับ
ตามเบอร์นี้แต่กรุณาอย่าโทรคืนนี้นะ
อ๋อ
ลูกน้องผมนอนมาแล้ว
ครับครับ
วันจันทร์ค่อยโทร
ให้โทรวันจันทร์นะฮะก็คือพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
จันทร์
ให้โทรตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า
จันทร์อังคารพุธโทรฮะ
ครับ
ยี่สิบห้าคนเดี๋ยวเดี๋ยวก็เต็มละผมออกรายการนี้แฟนรายการนี้เยอะ
ครับ ได้ รุ่นถัดไปก็คือ หกถึงแปด
อ่า หก เจ็ด แปด กันยายนใช่ไหมศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็อีกทีก็สอง
ครับ
สาม สี่ สิงหาตุลาคม
ตุลาคมอ่า
มันเปิดทุกปี
เอาแต่รุ่นใกล้ๆก่อนเอารุ่นใกล้ๆก่อนหกหกถึงแปดนี่นะหกถึงแปด
ทุกทุกเดือนเอาเปิดไว้สองสองรุ่นฮะ
กันยายน
กำหนดการทั้งหมดเข้าไปดูได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ที แอล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
อืม
แล้วก็โทรศัพท์ก็คือถ้าออฟฟิศก็ ศูนย์ สอง สาม เก้า สาม เจ็ด สอง สี่ สี่
ครับ
แล้วถ้ามือถือก็คือ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า หก เก้า ศูนย์ อันนี้โทรได้ตลอดแต่ขอให้โทรพรุ่งนี้
ครับ ครับ ผมถามอาจารย์ตรงๆอีกอย่างหนึ่งนะฮะว่าเข้าไปเรียนหลักสูตรนี้แล้วเนี่ย
ฮะ ฮะ
ผลที่ได้ออกมา ออกมาแล้ว แล้ว จะเป็นยังไงบ้าง คนที่เรียน เอางี้เดี๋ยวถามแทนคนเรียน อ่า
เอาคำพูดของนักเรียนเลยนะ
ครับ
บอกเขาสามวันนี้เขาเข้มข้นเขาเปลี่ยนไปเยอะ
ครับ
เปลี่ยนแปลงแต่ไม่ใช่คบไม่ได้นะ
ครับ
คือดีขึ้นเออแจ่มใสขึ้น
<laughs> ครับ
มีมิตรสัมพันธ์มากขึ้น
ครับ
ความจำดีขึ้นความเชื่อมั่นสูงขึ้น
ครับ ครับ
พูดได้อย่างที่ใจอยากจะพูดมากขึ้น
ครับ
คือสามารถสั่งภาษาได้
ครับ
แล้วก็เรื่องประมาทนี่หายไปเลย
ประมาทหายไปเลย
ประมาทเออหายไปเลย
อันอันนี้คือปัญหาหลักๆของคนที่เป็นนักพูดเลยอาจารย์
นะปัญหาหลัก อันนี้ครึ่งวันแรกเราก็สกัดได้แล้วฮะประมาทแล้วก็เอออาหายไปแล้วจะไม่พูดจะเข้าประเด็นเร็วมีเนื้อมีมีเนื้อหาแล้วมีสติตรองก่อนพูดอันนี้ยากแต่ผมเราสามารถสร้างนิสัยนี้ได้ในเวลาแค่สามวัน
อ่า ครับ ฝึกหนักไหมอาจารย์
ฝึกในสามวันนี้
เพราะเพราะอาจารย์อาจารย์บอกให้เน้นเรื่องฝึก ผมต้องถามนิดนึงว่าฝึกฝึกหนักไหมอาจารย์
สามวันเนี่ยนะ ฝึกในสามวันนี้ได้ฝึกคนละอย่างน้อยสิบเจ็ดครั้ง
สิบเจ็ดครั้ง
สิบเจ็ดครั้งนะซึ่ง
อ่า
จะไม่มีการออกแบบหลักสูตรไหนที่ใช้เวลาสามวันแล้วจะได้ฝึกหน้าชั้นได้สิบเจ็ดครั้ง
ครับ
ผมรับประกันได้ผมผมเพราะผมเรียนวิชานี้มา
อันนี้เดี่ยวๆด้วยใช่ไหมฮะ
เดียวๆเลยฮะแล้วมีวิทยากรสามรุมหนึ่ง
ครับ
เหมือนบรรยากาศเหมือน Got Talent เลยพอพูดเสร็จยืนอยู่ก่อนนะแล้ว
อ๋อ ครับ
สามคนก็ยิงยิงตุ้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 งแล้วลงไปนั่งแล้วคนต่อมาก็มาใหม่
อ่าฮะ อ๋อ
สนุกมากเลยฮะแล้วทุกคนแค่วันเดียวก็เปลี่ยนแปลงแล้ว
ครับครับ อ๋อ
วันที่สองก็จะสนุกขึ้นวันที่สามก็รู้สึกรู้สึกว่ามันมันสมบูรณ์แบบมาก
ครับ อาจารย์สามรุมหนึ่งนะอาจารย์ เดี๋ยวอบรมเสร็จแล้วเดี๋ยวยี่สิบห้ารุมสามนะอาจารย์
สาม <laughs> ยังไม่เคยเจอนะสามสามรุมหนึ่งนะ
<laughs> อาจจะไม่เคยเจอ รุมขอบคุณอาจารย์รุมขอบคุณว่าอ้าว
เออเรื่องเรื่อง
ได้ไอเดียดีๆ ได้ความคิดดีๆ
ฮะฮะ
เออ
ผมทำมานานแล้วฮะไอ้สามรุมหนึ่งคือ
ครับ กี่ปีแล้วอาจารย์ อาจารย์จัด เดี๋ยวให้อาจารย์ย้อนความดีกว่า อาจารย์จัดอบรมมา
ผมเริ่มมาหนึ่งสิงหาสองห้าหนึ่งห้า
สองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่งห้า
ถึง
นะอาจารย์
ถึงวันนี้ก็คือสี่สิบเอ็ดปีกับสิบแปดวัน
อ๋อ
เราฉลองสี่สิบเอ็ดปีเต็มไปเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาเดือนนี้ต้นเดือนเนี้ย
อ่า
แต่เราเป็นเจ้าแรกอะนะเจ้าแรกแล้วเราก็ไม่หยุดนิ่งนะ
ครับ ครับ
ไอ้เจ้าแรกไม่สำคัญเท่ากับว่าไม่หยุดนิ่งพัฒนาตลอด
ครับ ครับ อาจารย์ก็เป็นนักพูดรุ่นระดับต้นๆด้วยนะ อาจารย์เป็นคนที่นำเรื่องของทอล์กโชว์เข้ามาในประเทศไทย เป็นความน่าภาคภูมิใจของ ของคนไทยทั้งประเทศ
นักนักพูดจะอาจจะไม่ใช่คนต้นนะเพราะว่ารุ่นอาจารย์ผมก็มีแต่ว่าการเปิดฝึกเป็นเรื่องราวเนี่ยผมเป็นคนแรก
ครับ ครับ
และทอล์กโชว์นั้นคนคนแรกแน่นอน
ครับ
คนคนแรกนานเลยแหละผมเดี่ยวอยู่แปดปีอ่ะ
ครับ ครับอ่า
คนที่สองเนี่ยหลังผมแปดปี
ครับ อ่า อา อาจารย์มีแรงบันดาลใจอะไรที่ อ่า มาเป็นนักพูดอะอาจารย์
ผมพูดไม่เป็นไงพูดไม่เป็นแล้วรู้สึกมันเป็นปมด้อย
อ๋อ อ๋อ
แล้วถ้าผมเป็นไอ้ใบ้อย่างนั้นนะ
ครับ
ชีวิตนี้คงลำบาก
ครับ
คงทำอะไรดีๆไม่ได้ผมก็มาฝึกพูด
ครับ อา
ฝึกพูดแล้วก็ไปหาแหล่งที่ดีที่สุดในโลกก็คือได้สำนักสถาบันเดลคาร์เนกี
อะฮะ
ฝึกเพื่อให้สร้างความเชื่อมั่น
ครับ
แล้วเอาเทคโนโลยีมาใช้ที่จริงผมก็เป็นนักพูดแล้วก่อนไปอ่ะ
ครับ ครับ
ก่อนไปอังกฤษเนี่ยผมเป็นนักพูดพอสมควรมีชื่อเสียงพอประมาณตอนนั้นไม่ค่อยมีนักพูดเนี่ย
ครับ
ผมเป็นพออยู่พอสมควรนะผมโด่งดังมาจากธรรมศาสตร์มาแต่พอไปเรียนแล้วมันก็ความเชื่อมั่นมากมหาศาลเพราะ
ครับ อือฮึ
เราถือว่าเรามีครูที่เก่งที่สุดในโลก
ครับ
คือเดลคาร์เนกี
ครับ
คนไทยรู้จักชื่อแต่ไม่เคยได้เจอหลักสูตรผมไปเจอแล้วผมก็ทุ่มเลยนะ
ครับ อืม
ผมทุ่มสุดตัวเลย
ครับ แหม เสียดายเวลาน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ อยากให้อาจารย์ทินวัฒน์ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมเล็ก ๆ น้อย ๆ ครับ
ก็ฝากว่าเรื่องการพูดเนี่ยมันมันทำให้คนเราเป็นมูลค่าเพิ่มในชีวิตเลยนะอาจารย์ทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่แล้วแต่ถ้ามันดีอยู่แล้วเนี่ยแล้วมาฝึกพูดเพิ่มมันจะดีกว่าเดิมเยอะ
ครับ ครับ
เช่นเป็นสักนักขายก็จะขายเก่งขึ้นเป็นอาจารย์ก็จะสอนเก่งขึ้นเป็นนักโฆษณาก็จะโฆษณาได้ดีขึ้น
ครับ ครับ ครับ
แม้กระทั่งเป็นนักการเมืองก็จะใช้เงินน้อยลง
ครับ
ในในการซื้อเสียงเพราะพูดแค่ผู้คนก็เลือกแล้ว
ครับ ครับ
นั้นทุกชีวิตจะดีขึ้นเมื่อมาฝึกการพูด
ครับ รายการเส้นทางนักขายต้องขอขอบคุณอาจารย์ทินวัฒน์ มฤคพิทักษ์ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ใครที่สนใจหลักสูตรการพูดนะครับของสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพและศิลปะการพูดของอาจารย์ทินวัฒน์นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้าไปนะครับ หลักสูตรเดือนหน้าวันที่ หก ถึงวันที่ แปด กันยายนนะครับ ก็สามารถโทรเข้าไปได้ตลอดนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม เก้า สาม เจ็ด สอง สี่ สี่ ย้ำนะครับ ศูนย์ สอง สาม เก้า สาม เจ็ด สอง สี่ สี่ อีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า หก เก้า ศูนย์ นะครับ ย้ำ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ แล้วก็ ห้า หก เก้า ศูนย์ หรือใครอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดก่อนก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ที แอล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตรงนั้นก็มีแหล่งข้อมูลมากมายครับ
เข้าเว็บไซต์เข้าได้เลย
เว็บไซต์เข้าได้เลยครับ
แต่ถ้าโทรศัพท์ขอเป็นพรุ่งนี้
ขอเป็นพรุ่งนี้ได้ครับ ก็หมดเวลาช่วงของวิเคราะห์จุดขายนะครับ ช่วงหน้าอาจารย์อุทิศรอเราอยู่ครับ ในช่วงของ How to Heng แต่ตอนนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจและกลับมาชมช่วง How to Heng สักครู่ครับ